สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวัฒนียา วัชรีอุดมการ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลไทยนครินทร์ โรคหลอดเลือดสมองถือเป็นปัญหาหลักสำคัญทั่วโลกในขณะนี้ค่ะ เพราะว่ามีผู้ป่วยใหม่เกิดขึ้นราวประมาณ สิบห้า ล้านรายต่อปี และโรคหลอดเลือดสมองนั้นยังถือว่าเป็นปัญหาหลักสำคัญในประเทศไทยขณะนี้อีกด้วย เนื่องจากว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ ทำให้มีอุบัติการณ์ของโรคหลอดเลือดสมองที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงโรคหลอดเลือดสมองนั้นยังสามารถเกิดขึ้นกับวัยทำงานได้ด้วยค่ะ และวันนี้นะคะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้พูดคุยกับแพทย์เฉพาะทางด้านสมองและระบบประสาท เกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร มีสาเหตุจากอะไร เราไปฟังพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอายุรแพทย์ทางด้านสมองและระบบประสาทนะคะ คุณหมอเกตนะคะ เดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงประวีณา ดิเรกวัฒนาชัยนะคะ เป็นอายุรแพทย์ทางระบบประสาทประจำอยู่ที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเป็นวันโรคหลอดเลือดสมองนะคะ หรือว่า World Stroke Day ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสคุยกับอาจารย์นะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยตระหนักแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองได้มากขึ้นค่ะ ก็คำถามแรกเลยนะคะ อาจารย์ก็คือว่าปัจจุบันนี้โรคหลอดเลือดสมองอะค่ะ เราพบได้บ่อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็ปัจจุบันเนี่ยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยพบกันเยอะมากนะคะ ถ้าทั่วทั่วโลกเนี่ยก็เป็นหลักเอ่อสิบกว่าล้านนะคะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยต่อปีเนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะมีเอ่อคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองใหม่เนี่ยประมาณอ่าหลักแสนสองแสนต่อปีนะคะ ก็เป็นโรคที่เจอได้เยอะนะคะ
แล้วโรคหลอดเลือดสมองเนี้ยค่ะ มันคืออะไร แล้วสาเหตุเนี่ยค่ะ มันเกิดมาจากอะไรคะ
ค่ะก็โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยถ้าเกิดอ่าเราจะแบ่งคร่าวๆจริงๆมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบเลือดออกกับขาดเลือดนะคะซึ่ง
อืม
เอ่อแบบลักษณะขาดเลือดเนี่ยเราจะเจอได้เยอะกว่าจะเยอะเจอได้ประมาณประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเป็นพวกหลอดเลือดสมองแบบขาดเลือดเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างเราก็ต้องดูตั้งแต่ว่าบางคนก็เป็นตั้งแต่มีเลือดมีปัญหาหรือหัวใจมีปัญหาหรือว่าทางเดินของหลอดเลือดหรือว่าเส้นเลือดสมองเนี่ยมีปัญหานะคะ
อืม แสดงว่าแบบนี้ค่ะหมอเกต โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยสามารถเกิดได้กับทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเนี่ยเกิดได้ทุกเพศทุกวัยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อคนที่อายุมากขึ้น
อืม
สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะเจอเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าอย่างนี้ต้องถามว่าแล้วใครบ้างคะที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ปัจจัยเสี่ยงของโรคเส้นเลือดสมองนะคะ ก็กลุ่มที่เป็นโรคกลุ่ม metabolic syndrome ได้แก่น้ำหนักเยอะ โรคอ้วน ความดันสูงไขมันสูง
อืม
โรคเบาหวาน หรือว่าการที่เป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าสูบบุหรี่นะคะ หรือว่า
อืม
ในโรคกลุ่มพวกนอนกรนเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองนะคะ
อ๋อค่ะ แล้วสัญญาณความผิดปกติหรืออะไรที่ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนแล้วแล้วเราไม่ควรมองข้ามบ้างคะ
ค่ะ ก็โรคสโตรกหรือหลอดเลือดสมองนะคะ ก็อาการที่เราจะต้องนึกถึงโรคนี้ก็คือ
อืม
โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันจะอาการมาอย่างเฉียบพลันทันที แล้วก็มีอาการทางระบบประสาทอย่างเฉียบพลัน
อืม
ถ้าให้เราจำง่ายๆคำว่า fast นะคะ F มาจาก facial palsy กล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรง ปากเบี้ยว ควบคุมกล้ามเนื้อบนใบหน้าไม่ได้ มีน้ำลายไหลจากมุมปาก ตัวที่สอง A หรือ arm แขนขา หรือมือซีกใดซีกหนึ่งอ่อนแรง ตัวที่สาม S speech ก็คือการพูดติดขัด พูดไม่ชัด นึกคำพูดไม่ออก ตอบไม่ตรงคำถาม พูดจาสับสน ตัวสุดท้าย T หรือ time เป็นคำสำหรับเตือนที่ต้องจำ คือควรที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที เพื่อรับการรักษาได้ทัน เกิดความรุนแรงให้น้อยที่สุด
ค่ะ แล้วทีนี้อะค่ะ พึ่งเองเคยได้ยินมาว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเรามีเรื่องของ golden period หรือว่านาทีทองที่จะมาที่โรงพยาบาลแล้วสามารถรักษาให้หายได้ ไอ้เวลาตรงนี้ค่ะ มันคือเท่าไหร่หรือยังไงคะ
ค่ะ ก็การที่ว่า เอ่อ golden period เนี่ย เนื่องจากว่า เอ่อ time is brain ก็คือเรามีเวลาจำกัดที่จะกู้เนื้อสมองให้มันกลับมาได้นะคะ โดยเราจะมีการให้ยาสลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำ ซึ่งประโยชน์ของยาเนี้ยมันจะได้ประโยชน์ก็ถ้าเกิดเราอ่ะมาให้ทันภายในอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าก็ต้องจะดูเป็นรายๆไปนะคะ
อืม อ๋อค่ะ แล้วโรคหลอดเลือดสมองนี่มีวิธีป้องกันไหมคะ ที่จะไม่ให้เกิดโรคนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็คือโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันได้นะคะ ป้องกันก็คือเราต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายเรื่องความดัน
อืม
ไขมัน น้ำตาล การออกกำลังกาย การไม่สูบบุหรี่นะคะ
อืม
โดยเฉพาะคนที่อายุเยอะนะคะ ห้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะมีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นการมาตรวจคัดกรองเช็คให้ดูก่อนที่จะเป็นโรคเนี่ยก็จะมีความสำคัญ ซึ่งการคัดกรองของเราก็ได้แก่การตรวจเช็คสุขภาพ มาเช็คเลือด เช็คความดัน แล้วก็มีปัจจุบันก็จะมีการเช็คคัดกรองดูหลอดเลือดสมองนะคะ มีการตรวจอัลตราซาวด์ carotid duplex ultrasound การตรวจการไหลเวียนของเลือดในสมองหรือว่า ที ซี ดี Transcranial Doppler Ultrasound นะคะ เพื่อที่จะมาดูก่อนที่จะเป็นโรคนะคะ
อืม แล้วถ้าเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วอะค่ะ เรามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ค่ะ การรักษาของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ อันที่หนึ่งเรารีบพามาโรงพยาบาลโรงพยาบาลให้ถึงเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็การรักษาถ้าเกิดมาในทันท่วงทีเราก็จะให้การรักษาในการให้ยาทางหลอดเลือดดำสลายลิ่มเลือดนะคะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะให้การดูแลเพื่อเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ ก็จะนอนให้ admit ใน stroke unit นะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นด้วยกันเนี่ยเราก็จะให้การป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เป็นซ้ำ แล้วก็ควบคู่กันเนี่ยเอ่อเนื่องจากคนไข้ทางสมองเส้นเลือดสมองเนี่ยอาจจะมีการอ่อนแรงพูดไม่ชัด
อืม
เราก็จะต้องมีการกายภาพให้ฟื้นฟูกลับมาพร้อมพร้อมๆกันไปเลยนะคะ ซึ่งเรื่องการกายภาพบำบัดเนี่ยอาจารย์พึ่งน่าจะทราบดี เพราะว่าเป็นอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะทางด้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพหลังเป็นโรคหลอดเลือดสมองกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประวีณาหรือหมอเกตนะคะ แพทย์เฉพาะทางด้านสมองและระบบประสาทจากโรงพยาบาลไทยนครินทร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราคุยกับหมอเกตไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง สิ่งสำคัญถัดมานะคะ หลังจากที่เรารักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองพ้นระยะวิกฤตแล้วนะคะ ก็คือการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยค่ะ สำหรับการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง การฟื้นฟูกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยการออกกำลังกายหรือกระตุ้นไฟฟ้า เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อมีกำลังมากขึ้น นำไปสู่การฝึกการทรงตัวหรือการเดิน สอง การยืดเหยียดข้อต่อ เนื่องจากผู้ป่วยโรคนี้จะมีอาการเกร็ง ทำให้สามารถเกิดภาวะข้อติดได้ การทำกายภาพโดยการยืดเหยียดข้อต่อจะช่วยป้องกันภาวะข้อไหล่ติดค่ะ สาม การฟื้นฟูการเคลื่อนไหว การทรงตัว และการเดิน อันนี้เป็นการฟื้นฟูที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีการทรงตัวและท่าเดินที่ผิดปกติ โดยที่การฟื้นฟูกลุ่มนี้นะคะ จะมีได้ตั้งแต่การฟื้นฟูแบบธรรมดาโดยใช้นักกายภาพประคองเดิน หรือการฟื้นฟูแบบใหม่ที่มีเครื่องพยุงช่วยเดิน ทำให้ผู้ป่วยมั่นใจและป้องกันภาวะการล้ม นำไปสู่ผลการรักษาที่ดีขึ้นได้ค่ะ สี่ การฟื้นฟูด้านกิจวัตรประจำวัน และการใช้แขนและมือ รวมถึงการฟื้นฟูด้านความรับรู้ การเข้าใจ มิติสัมพันธ์ การแก้ไขปัญหา เหล่านี้จะถูกฝึกโดยนักกิจกรรมบำบัด อาจใช้ดนตรีหรือสันทนาการบำบัดร่วมด้วยค่ะ ห้า การฟื้นฟูการกลืน การกลืนถือเป็นสิ่งสำคัญของทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูการกลืนจึงเป็นสิ่งสำคัญ การฟื้นฟูการกลืนนั้นจะประกอบไปด้วยการออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบปาก และเทคนิคการกลืน เพื่อป้องกันการเกิดภาวะสำลักค่ะ หก การฟื้นฟูด้านการสื่อสารและภาษา จะถูกฝึกโดยนักอรรถบำบัดหรือนักฝึกพูดค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือการฟื้นฟูรอบด้านของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง แต่อย่างไรก็ตามระดับความรุนแรงของผู้ป่วยแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันค่ะ ดังนั้นแล้วผู้ป่วยที่จะได้รับการฟื้นฟูควรได้รับการประเมินจากแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและทีมนักกายภาพบำบัด เพื่อออกแบบโปรแกรมให้เหมาะสมและแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดกับการป่วยของผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ การฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ระยะเวลาเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือหลังจากที่ผู้ป่วยพ้นระยะวิกฤตไปแล้ว หรือสัญญาณชีพคงที่แล้ว เริ่มได้ตั้งแต่ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกหลังป่วย และโดยทั่วไประยะเวลาการฟื้นฟูที่ดีนั้นจะอยู่ในช่วง สามถึงเจ็ด วันแรกไปจนถึง สาม เดือน เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ระบบประสาทสามารถฟื้นตัวได้ดีที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ